สวัสดีค่ะเด็กทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนกอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ คุณครูนกนะคะมีเพลงนะคะ นับเลขที่เป็นภาษาอังกฤษสนุกสนุกมาฝากเด็กๆอีกหนึ่งเพลงนะคะ ชื่อเพลงนะคะ Ten Little นะคะ Teddy Bear นะคะ Ten 10 นะคะ Little ก็คือมี Teddy Bear ตัวเล็กๆนะคะอ่ะเด็กลองมาฟังกันดูนะคะ one two three one listen two listen three little teddy bear four little five little six little teddy bear seven eight little nine little teddy bear 10 little teddy bear One listen two listen three little teddy bear four little five little six little teddy bear seven eight little nine little teddy bear 10 little teddy bear ท่านี้เองค่ะเด็กๆนะคะ ลองไปฝึกร้องกันดูนะคะร้องไม่ยากเลยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูนกนะคะ ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย